ยอมรับเถอะว่าปั๊มน้ำมันในยุคนี้ไม่ได้มีไว้แค่เติมน้ำมันอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นศูนย์กลางของไลฟ์สไตล์ที่ครบทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ไปแล้ว และนี่คือเรื่องจริงที่ทายาทปั๊มน้ำมัน PTT Station ห้างหุ้นส่วนจำกัด รุ่งพิทักษ์ปิโตรเลียมพร้อมเผยสูตรลับความสำเร็จจากการเปลี่ยนธุรกิจเติมน้ำมันให้กลายเป็นไลฟ์สไตล์ฮับที่ตอบโจทย์ได้ทุกมิติของชีวิตคนยุคนี้ ในอดีตสถานีบริการน้ำมันเป็นเพียงจุดพักรถและเติมน้ำมันที่ผู้คนแวะผ่านไปแต่ตอนนี้สิ่งนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้บริโภคไม่ได้มองแค่การเติมพลังงานให้รถยนต์อีกต่อไปพวกเขาต้องการสถานที่ที่มีครบทั้งคาเฟ่สถานที่พักผ่อนร้านอาหาร ไปจนถึง community space สำหรับทำงานและชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่ใช่แค่การแข่งขันทางธุรกิจแต่ถือเป็นการเปิดโอกาสสร้างนวัตกรรมรูปแบบใหม่ๆ เพื่อผสมผสานบริการหลากหลายเข้าด้วยกันจนกลายเป็นศูนย์รวมไลฟ์สไตล์แท้จริง กลายเป็นจุดแวะพักที่ไม่ใช่แค่การเติมน้ำมันอีกแล้ว แต่เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่ทั้งพบปะสังสรรค์ทำงานพักผ่อน และร่วมดูแลสังคม รวมทั้งสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้คือความท้าทาย และโอกาสที่ธุรกิจต้องตั้งใจปรับตัวเพื่อความเติบโตอย่างยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในโอกาสนี้ กรุงเทพธุรกิจ ได้สัมภาษณ์ทายาทรุ่นที่สองของห้างหุ้นส่วนจำกัด รุ่งพิทักษ์ปิโตรเลียมนำทีมโดยนิกทัจันธรรมาธิทักษ์กรณิกาจันธรรมาธิทักษ์และกฤติยาจันธรรมาธิทักษ์ผู้ที่สืบทอดธุรกิจครอบครัวที่ก่อตั้งมากว่า สามสิบ ปีพวกเขาเปิดใจถึงเบื้องหลังการบริหารที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่การสานต่อตระกูล การนำเทคโนโลยีมาใช้ในงานจนถึงปรัชญาการทำงานที่เน้นความใส่ใจ และความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งถูกยึดถือเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจครอบครัว ผู้บริหารรุ่นใหม่เล่าว่าแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้พวกเขาเลือกเดินในเส้นทางนี้แทน ที่จะไปทำงานที่อื่น คือความรัก และความเคารพต่อความมุ่งมั่นของพ่อแม่ที่ทุ่มเทสร้างธุรกิจนี้มานานกว่า สามสิบ ปีการทิ้งธุรกิจนี้ไปไม่มีคนสานต่อคงทำให้เขารู้สึกเสียดายอย่างมาก เพราะนี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่มันคือความตั้งใจและการทุ่มเทของครอบครัว นอกจากนี้พวกเขายังมองว่าตัวเองโชคดีที่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ทั้งคำสอนคำแนะนำและการช่วยเหลือ ซึ่งทำให้ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่ศูนย์เหมือนคนอื่นๆ ที่สร้างธุรกิจขึ้นมาเองได้พวกเขาจึงตั้งใจว่าจะสานต่อต่อให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยความมุ่งมั่นและความทุ่มเทอย่างเต็มที่ กระบวนการรับช่วงต่อมาพร้อมกับบทเรียนมากมาย เช่นการเรียนรู้ระบบการจัดการที่ต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน ทั้งระบบน้ำมันร้านค้า และระบบหลังบ้านสิ่งสำคัญที่พวกเขาได้เรียนรู้จากช่วงแรกของการบริหารงานคือความขยันหมั่นเพียรและความใส่ใจหากเราทำด้วยตั้งใจ และความทุ่มเทผลลัพธ์จะออกมาดีแน่นอนแม้ผลลัพธ์จะไม่ตรงตามคาดก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเป็นโอกาสให้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยุคนี้เทคโนโลยียิ่งเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพื่อเสริมการจัดการธุรกิจที่มีความซับซ้อนขึ้น การนำระบบ พี โอ เอส ออนไลน์มาช่วยบริหารยอดขาย และสต็อกสินค้าแบบเรียลไทม์ทำให้ดูแลและตรวจสอบได้ง่ายขึ้นโดยไม่จำ